สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะพบกันเย็นๆวันที่เจ็ดนะฮะ เย็นๆก็สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกานี่แหละครับผม ไปอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี นะส่งมามีท่านหนึ่งนะ ต้องขอบคุณมากๆนะ ท่านให้สติมานะท่านบอกว่า แม่ปู่เยี่ยมไอ้เลขแทนกันเนี่ย มันเอามาทำสูตรใต้คางได้นะว่าอย่างนั้นงวดที่แล้วแต่มันเข้านะว่างั้น เลขแทนกันผมก็ไปดูเอ๊ะท่านคิดได้ยังไงนะ ผมก็เคยทำหลายครั้งแล้วแต่ แต่ว่าใช้เลขแทนกันมั่ง หมายว่ามีสองเวอร์ชั่นนะ เวอร์ชั่นหนึ่งตรงๆเวอร์ชั่นหนึ่งใช้ใช้เลขแทนกันนะ คือหลักร้อยสิบหน่วยเนี่ยใช้วิธีการ บวก เฮ้ยลบลบแล้วก็บวกนะ ลบก็คือนับลดนั่นเองทีละแต้มนะบวกก็คือนับเพิ่มทีละแต้ม นะก็ได้ตัวเลขเอาสักสี่ตัวลองดูนะจะเหมือนท่านว่าไหมพอดีแหละก็ เอฟ ซี ใหม่ๆเข้ามายังไม่รู้ว่า กลเม็ดที่ปู่เยี่ยมวางไว้เนี่ยมีอะไรบ้างนะเลขแทนกันยังไม่รู้ว่ามันแทนยังไงก็จะได้รู้ไปพร้อมกันนะครับผมอ้าวชมเลยครับผม ไม่เสียเวลานะ อ่าคำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม อ่าเรามาดูเรื่องตัวเลขแทนกันก่อนนะ ตัวเลขแทนกันก็คือ นับ เป็นเลขห้าตัวนี่ สัญลักษณ์เหมือนมือมนุษย์นะ เหมือนเขาจะแบ่งมือมนุษย์เนี่ยให้มาห้านิ้วนะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านิ้วนะตัวเลขแทนกันมันก็เราวนมานับที่หนึ่งที่นิ้วหนึ่งใหม่นะถ้าเราใส่ตัวเลขลงไปนะ ส่วนนิ้วนี้นะหนึ่ง สอง สามสี่ห้า ห้านิ้วเราวนมานับนิ้วนี้อีกทีก็ หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์ เราจึงได้เลขแทนกันว่าหนึ่งกับหกแทนกันแทนกันสามกับแปด สี่กับห้าห้ากับสี่กับเก้าแทนกันห้ากับศูนย์แทนกัน มันออกมาจากของเราเนี่ยไกลของธรรมชาติสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือในการนับ เพื่อให้ให้มนุษย์ในการคิดนะ ปรบมือก็เป็นการนับทีละ นะ ทีละห้ากำมือแบมืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่านับทีละห้า ถ้านับนิ้วทีละหนึ่งเนี่ยเห็นไหมระบบมันสร้างมาให้นะหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าหก เจ็ด แปดเก้าศูนย์อ่า อ่าพวกเนี้ยคือเลขแทนกันนะที่เราจะเอามาใช้นะ อ่าเราตามไปดูเวอร์ชั่น ของตัวเลขที่ใช้แทนกันนะมันเป็นยังไงนะครับผม เอาหวยลาวนะงวดที่ผ่านมานะแม่มันคาใจไม่จบเลยนะ สี่สองสองเจ็ดหกหนึ่งนะ สี่สองสองหกเจ็ดหนึ่ง เลขล่างหกหก เราเอามาแทนกันตรงไหนนะอ่าเวอร์ชันที่หนึ่งนะเอาตัวตรงเลยนะ เวอร์ชันที่สองใช้แทนกันนะ อ่าตัวตรงก็คือหกเจ็ดหนึ่งนะครับผมเอามาตั้ง เวอร์ชันเลขแทนกันเนี่ยหก เราขีดเส้นเสีย หกนี่แทนด้วยหนึ่งนะเจ็ดแทนด้วยสอง หนึ่งแทนด้วยหกนะทางฝั่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งสองหก อ่าเรามาคิด การเดินของตัวเลขนะ ตัวท้ายหลักหน่วยนะเราใช้วิธีบวกนะ เพิ่มทีละหนึ่งผมจะใช้ใช้สัญลักษณ์บวกนะ อ่าตัวที่สองกับตัวที่หนึ่งนับลดนะฮะนี่นับลดนะทางนี้ก็เหมือนกันบวกหนึ่ง นับลดนับลดนะเรามาดูว่า เดินสักสี่ตัวนะมันจะมาแบบไหนนะเอาแบบไม่แทนกันก่อนนะ หนึ่งนับเพิ่มหนึ่งก็ เป็นสองนะ สองสามสี่ห้าอ่าเอาสักห้าตัวนะเอาสักสี่ตัว เจ็ดนับลดก็เจ็ดหกห้าสี่สาม หกนับลดก็ห้า สี่ สามสอง อ่าตรง ตรงสี่ห้าสามนี่แหละฮะที่ เอฟ ซี ทักท้วงมาว่า ถ้านำไปลดแล้วมันจะมันจะเป็น เก้านะเก้าศูนย์แปดนะอ่าเรามาดูว่า เรา ใช้เลขแทนกันแต่แรกแล้วเราเรามานับเพิ่มอีกนะ มันจะเป็นยังไงนะหกบวกก็คือนับเพิ่มจากหกนะหกหนึ่งก็เป็นเจ็ด แปด เก้าศูนย์ สองลบก็เป็น สองลบนับลดลงมาก็สองหนึ่งศูนย์ เก้าแปด หนึ่งนับลด นับลดจากหนึ่งก็เป็นศูนย์นะ ศูนย์หนึ่งสองอ่านับลดลงมาก็เป็นศูนย์ เป็นเก้า เป็นแปด เป็นเจ็ด นั่น เอฟ ซี แฟนช่องก็ ดูว่าถ้าเราตั้งเลขแทนกันแต่แรกนะตัวเลขมันจะมาลักษณะทำนองนี้นะ แปลกแปลกดีเหมือนกันนะครับผม นี่ถ้าไม่ทักท้วงมานะผมก็คงไม่รู้ นะก็ต้อง ขอบคุณนะ แสดงว่า เอฟ ซี ติดตามแล้วก็ตาแหลมคมนะรู้จัก ทุกแง่ทุกมุมที่ แอดมินพูดไปนะรู้จักหมดเลยนะรู้จักข้อผิดพลาดรู้จักข้อควรแก้ไข รู้จัก เงาของตัวเลขรู้จักเงาของสูตรที่ แอดนำเสนอไปนะ นี่แสดงว่าท่านเก่งนะครับผมต้องขอขอบคุณมากนะ หูตาแหลมคมนะเรามาดูวันนี้ วันนี้วันนี้เอาเขียนฝั่งเอาเขียนฝั่งนี้แหละนะเดี๋ยวเอาสองเวอร์ชันนะ สองเวอร์ชันให้ดู ไปเจ็ดนาทีแล้วนะเจ็ดแปดศูนย์เก้าศูนย์แปด มันถูกทั้งหมดทุกตัวเลยนะ เจ็ดแปดศูนย์ เก้าศูนย์แปด เลขล่างศูนย์เก้านะ อ่าเรามาทำเลขแทนกันนะ เก้าก็แทนด้วยสี่นะศูนย์ก็แทนด้วย แทนด้วยห้านะแปดแทนด้วยสาม อ่าเราเอาเวอร์ชั่น ตรงนี้มาฝั่งนี้นะ เวอร์ชั่นแรกมาฝั่งนี้นะเก้าศูนย์แปด สี่ห้าสามมาฝั่งนี้ จะใช้เลขแทนกันสักสี่ตัวนะ ดูสิว่าเป็นยังไงครับผม มา แปดบวกนะ ศูนย์ลบเก้าลบนะสามบวก ห้าลบสี่ลบมาเรา เดินทางลงมาแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสอง ศูนย์ลดลดจากศูนย์ก็เป็นอะไร ศูนย์ลงมาเก้านะ ไม่ไปหนึ่งนะศูนย์ลดลงมาเก้า เก้าลดลงมาแปด แปดลดลงมาเจ็ด เจ็ดลดลงมาหก เก้าลดลงมาแปด ลดลงมาเจ็ด ลดลงมาหก ลดลงมาห้า ได้ประมาณเท่านี้นะ อ่าเรามาดูฝั่งเลขแทนกันนะเก้าศูนย์แปดแทนด้วยสี่ห้าสามเป็นยังไงนะ สามก็หก เจ็ด แปด เก้า ห้าลดนะสี่ สาม สองหนึ่ง สี่ลดนะสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดพอดีนะ อ่ะ จะเข้าตำแหน่งไหนนะ ถ้าเข้าเหมือนเดิมนะ เข้าตรงนี้นะ เข้าตรงนี้ อ่าเรามาดูเลขวิ่งมันได้ตัวไหนนะมันน่าจะได้ตัวไหน อ่าวิ่งวิ่งวิ่งซะก่อนนะ แปดหนึ่งสี่เจ็ด อ่าตัววิ่งมันสี่กับเจ็ดนะฮะ เก้าสองอ่าวิ่งไปที่ห้ากับแปด ตัวนี้เป็นใช้ตัววิ่งรหัสสามหกเก้านะ อ่ามีสี่มีเจ็ดมีห้ามีแปดนะ เจ็ดอ่ามีหนึ่งตัวแปดมีหนึ่งตัวนะมีสาม มีสามเจ็ดกับสองแปดนะ ห้ากับสี่สี่มาติดสี่หกข้างนี้นะอ่ามีสี่อีกหนึ่งตัวนะ ติดอยู่นะติดเลขวิ่งอยู่นะนี่สี่ก็ติด แถวนี้ติดสี่นะติดวิ่งสี่แถวนี้ติดวิ่งเจ็ด แถวนี้ติดวิ่งแปดนะ ถ้าถูกสองตัวเขายังว่านะแต่สามตัวเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยเข้านะมันบังเอิญเท่านั้นที่มันเข้านะ แต่ว่าสองสามเจ็ดนี่ก็สวยนะครับผม อืมสองสามเจ็ดนี่สวยกว่าเพื่อนนะ สองสามเจ็ดสามสามเจ็ด อ่าฝั่งนี้สี่เจ็ดห้าแปดติดอะไรไหม สี่เจ็ดห้าแปดนะติดแปดตรงนี้นะติดเจ็ดตรงนี้นะฮะ สี่กับห้าไม่มีนะแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งตัวเดิม อ่าหัว หกเจ็ดหนึ่งเลขวิ่งตัวไหนอยากจะถาม นะก็จะเขียนให้ดูนะ หนึ่งสี่เลขวิ่งมันเจ็ดศูนย์นะ กับแปดหนึ่งนะ นี่เลขวิ่งวันที่แล้วนะเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง นี่ติดหนึ่งกับเจ็ดมีติดศูนย์กับแปดมีนี่เห็นไหม แปดกับศูนย์มีนี่เห็นไหมมีสามช่องมันก็ไปเข้าเลขวิ่งเลขวิ่งก็เข้ามันก็เข้าจริงๆของมันนะ ฝั่งนี้ไม่ติดเลขวิ่งสักตัวนะอ้าวเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งไม่มีเลยเลขวิ่งฝั่งนี้นะฮะ มีแต่ฝั่งนี้เอางวดนี้เหมือนกันนะติดสองฝั่งเลยนะ อ่าสี่เจ็ดห้าแปดนะแปดติดนี่แปดติดเจ็ดติดนะ แต่มันเป็นเลขตัวเดิมนะแปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แต่มาฝั่งนี้ติดสามช่องเลยนะ สี่ก็ติดห้าเจ็ดก็ติดนี่ แปดก็ติดนะ ถ้าเขียนสองตัวก็สี่หกหกสี่ อันนี้ก็สองแปดแปดสองเอามาได้ไหม เก้าไม่มีนะตรงนี้ ตรงนี้ก็สามเจ็ดนะ แต่ได้สามตัวมาพร้อม อ่ะ อำลาพาจากแล้วครับผมหมดเวลาพอดี เลขแทนกันและเลขสแลดกันนะอ้าวใบแทนกันไปไหนละเลขฝ่ามือ อ่านี่นะ จะคุยเรื่องเลขฝ่ามือเลขแทนกันเราก็ไปได้เลขสแลดกันนะ อำลาพาจากเท่านี้นะครับผมหมดเวลาแล้วไปแล้วไปแล้ว